ว่าอะไรวะไม้บวก
เฮ้ยแล้วใครมันตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ยใครอ่ะ
ไม้วาตากี้
เฮ้ยนี่มึงใครอ่ะ
ครับลุง
ใครอ่ะ
คนที่ขึ้นรถลุงครับ
แล้วมึงเป็นไรอ่ะ
เออ ได้
ไม่ได้เป็นครับลุง
ไม่มึงอ่ะไม่เป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะเป็นไรตัวมึงเนี่ย
เป็นไหมครับลุง
ไม่เป็นไม่มึงไปทำอะไรมา
ครับ
ไม่ได้ทำครับไปขอให้พี่เอกต้าแปลงร่างให้ครับ อยากให้สาวอุ้ม
โอเค
จุบหมาไม่เพียวว่ะ
โอเค แล้วมีคนอุ้มไหม
กลับมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่มีเขาบอกผมเป็นหมากระเป๋า
เฮ้ยมึงต้องเป็นหมาหรือเป็นแมวไอ้เหี้ย
บูดับบูดับ
เขาบอกผมเหมือนลูกชิ้นมีหูลุง
เฮ้ยแต่ตัวนี้เฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยว
มึงมากูนะแกกูแปลกว่า JK ครับไม่ใช่ผม
ครับครับครับ
ก็มึงไม่มีปัญญาชนะใครไงครับไอ้โง่
กูเห็นคนทำแกงกูแตก
แตกเพราะ JK
แลดูมึงภูมิใจยังไงไม่รู้เลยเนาะ
เก๊กแตกไม่เกี่ยวกับกูไม่สัส ไม่เกี่ยวกับกูดิเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ชักศึกเข้าบ้านกูเฉยเลยเหี้ย ไม่ได้แตกเพราะกูไอ้สัส
มึงเหลืออาวุธอะไร
แตกเพราะไอ้เซิร์ก
ที่นี่มันโง่เนาะ
สมองไม่น่าเหลือได้ประเด็นอ่ะ
แตกเพราะไอ้เซิร์กไม่ใช่เพราะกู ไอ้เซิร์ก
ถามว่าลุงจะเอามันเข้าแก๊งผมร้องไห้น้ำตาไหลพรากจริงอ่ะลุง
มันพูดผิดนะบอสแตกเพราะ JK แตกเพราะมึงนะ
แตกเพราะตัวเองนะ
ไม่แตกเพราะมึง
ไม่แต่มันถามว่า ยืมเสื้อใส่หน่อยได้ไหม
เออไปมึงไปเรียกมันมาปรับความเข้าใจหน่อยดิเฮียไม่แตกเพราะ JK แล้วแตกเพราะกูลงนิวเคลียร์นะไอ้สัตว์ โอ้โหที่แต่มันทำให้คนทุกคนรวมตัวได้ขนาดนี้คือ the best นะ
best จริงกูยังไม่เคย
the best นะลุง
ใช่กูไม่เคยเห็นจักรพรรดิรวมตัวขนาดนี้นะเอาจริงอะ
โดนทีจักรพรรดิยังไม่ได้มาขนาดนี้นะ
ไม่ต้องเกลียดจริงนะเนี่ย
มันยังไม่เคยได้ยินเสียงนกกรงหัวจุกไง อะไรนะมันอยู่ข้างในมันตายห่า โดนไอพีอาร์แทง
มันไปทำอะไรเขาไว้นะเจเล่าให้พี่ฟังแบบสรุปย่อๆ
เขาบอกว่ามัน
เอาแต่เนื้อ
เอาเนื้อเลยนะพี่มันเป็นงานร้านประชาชนแล้วเหมือนพวกเขาอีนะเขาไปส่งผู้หญิงงานร้านเป็นประชาชนเหมือนกันแล้วมันด่า
มันต้องทำตัวให้คนเกลียดขนาดไหนวะเนี่ย
เจไปส่งมากูไม่ใส่เสื้อแก๊งมา
ตรงไหนปะ
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงานขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ คือจัดอะโรงพยาบาล
ใช่ แบบว่าไปข่มเขาประชาชนเงี้ยเหรอ
ใช่พี่
เออแต่มันไม่เลิกจริงๆนะพวกที่ใส่ข่มเหงประชาชนเนี่ยพวกมันเนี่ย
ยอมให้เราอุ้มเพื่อให้เราได้500,000เรื่อยๆนะ แต่ตีกับพัดไม่น่าให้พี่
มึงมานี่ดิไอ้เหี้ยเบล
อะไร
แพ้คุยอะไรขยะแพ้คุยอะไรแพ้คุยอะไรเหี้ยขยะ
ขอโทษครับ เออ เฮ้ยมึงเป็นสปอนเซอร์ไอ้เหี้ยมึงเป็นสปอนเซอร์เอสโซเป็นสปอนเซอร์ด้วยเหรอเนี่ย เหี้ยของจริงจังวะ ของใครวะเอสโซเนี่ยของใครวะกูจำชื่อไม่ได้วะ
แป๊บนึงนะลุงผมก็จำไม่ได้
โอเค
แล้วก็นะเขาเป็น
เขาเป็นสปอนเซอร์มึงไงไอ้เหี้ย
เขาเป็นผู้สนับสนุนมึงนะเนี่ย
ไปที่ผมไม่รู้
มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะพี่ดาวินพี่ชา
ตามีก็แหกดูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ย
ดูนั่นน่ะ
โอ้ย
ตาย
ทีมซิลเวอร์ครับบอชื่ออยู่
ไอ้เหี้ยทำไมตรงนี้มันคนเยอะจังวะไอ้สัตว์มึงดูดิ
แม่งเหมือนเซเลบเมืองแฟมอ่ะลุง
เออเซเลบจริงไอ้สัตว์
มันน่าพูดถึงมันน่าโดนยัดยาด้วยไม่มีใครยัดยามานานแล้วนะ
แต่มันติดมันก็อยู่ในคุกยาวไงพี่
เออว่ะ
ก็อยู่ในตู้ปลามันก็ไม่ใครคนอื่นก็ทำอะไรมันไม่ได้ไง เนี่ยมันโดนแบล็ค100,000ก็ไม่มีตังค์จ่ายแล้วมันไปต่อยในที่โรงพยาบาล
มึงมันโง่ไงมันไม่มีใครเอามึงหรอกไอ้เหี้ยมันไม่มีใครจ่ายแบงค์นี้ให้มึง
เย่แซบด่าไม่หยุดเลยพี่ดูดิ
เยี่ยมเราสุดจริง
ถ้าเราแก๊งอื่นเขาเกี่ยวอะไรอะแค่เรื่องกับประชาชนไม่ใช่หรอ
ไม่แต่มันไปด่าหมดเลยมันพี่ เอแซบบอกว่ามันไปด่าเอแซบด้วย
เออ
ครับ
ต่อ
ใช่
แค่เขาไปดูตู้ปลาแล้วก็ด่ามันก็ด่า
เฮ้ยกูชอบไอ้เหี้ยนี้กูจะเอามันเข้าแก๊ง
ลุงใครวะ
ไอ้เหี้ยนี้
ไบร์ทวาตากี้ด้วยนะ มาแบบนี้เลย
มึงมาแบบนี้ได้ปะกูรับมึงเข้าแก๊งมึงสนใจมึงอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
อยู่ไคเตอร์ครับลุง
ไอ้เหี้ยถ้ามึงแต่งตัวแบบนี้กูรับมึงเข้า JK
ไม่ได้ครับลุงเดี๋ยวเขาสับสน
มึงลองถือไม้ดิ
ผมไม่มีผมมีเต็มที่
มันตีใครไม่คิดเลย
ไหนกูไม่กูตีมันขี้ป่ะ เดี๋ยวขอลองดิกูตีมันไปโดนเฮ้ยไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เดี๋ยวขอลองดิว่ามันตีโดนปะอุ้ยตีไม่โดน
ลุงผมบอก คุณลุงครับเดี๋ยวผมตาย
เฮ้ยกูอยากรู้มันจะขี้ป่ะ
จะตีมาก่อนใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วยเอาเดี๋ยวกูช่วย
ไหนมึงบอกไม่แตกไง ทำไมบอกเมื่อกี้นี่ลูกตามจะถลนออกมาได้ชิบหาย แตกบ้านไหนมึงเนี่ย
กูตีโดนว่าตามด้วย
แต่ว่าทั้งศูนย์ทั้งหัวมั้ง
ตีตาถลนเลยอ่ะ
เจ๊เห็นตัวเล็กๆแบบนี้คิดถึงตอนเป็นแอดมินแกล้งคนเลยวะไอ้เหี้ย
แล้วลุงตามมาตีได้เหรอเนี่ยเดี๋ยวเล่นร้านเกม
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราโทรดูตีมันน่าจะปวดหลังแล้ว
เอาครับมา
นี่ไงมาแล้ว
เซิร์ฟมาแล้ว
อ้าวโห เอาให้ลุงหน่อยด้วยนะ
มีกาแฟมี
ทำงานเยอะไปหน่อย
แต่ไม่รู้เลขกระเป๋า
ทำงานเยอะนี่ไม่ได้ช่วยมาช่วยตีนนะฮะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่
พี่ครับรถผมอยู่ไหนครับพี่
ขายทิ้งไปแล้ว
ปวดแล้วไอ้เจฟ
เพราะผมอยู่ร้านมือสองไอ้เจ๊
จูนปะบังได้จูนปะจูนแล้วใช่ไหม
ทิ้งไปแล้วจูนทิ้งไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ใช่รถผมยืมเข้ามา
เฮียเรามันจะ
มึงก็ต้องรับผิดชอบมาเดเจฟอีกอ่ะ
ไม่รถแก๊งพี่รถแก๊ง ปล่อยซึม
เฮ้ยกาแฟดิสัตว์339 339
339อ๋ออยู่ในรถ ไอ้มีกาแฟให้ลุงไหม
หน่อยสิจ๊ะ
รถเดิน
339 339
เอาลงมาให้รถกลับมารถให้อยู่ครับลงแป๊บนึง
สรุปสกอร์เท่าไหร่ครับพีซี
รับอยู่ปะ
339 339
ครับ
สกอร์รวม JK 17ครับพฤษภา2มีติดตรงไหนอีกไหมเอ่ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับไม่มี แต่รอบหน้า ระวังล่วงจากที่สองนะ แค่นั้นแหละ
นี่เราอยู่ที่สองแล้วพี่
เพราะผมไม่ได้ที่สองครับผม
ยังไม่รู้ตัวเลย
ไอ้เหี้ยใครบอกมันที่สองไอ้สัตว์
แดนนี่บอกที่สองครับแดนนี่บอกแดนนี่บอก
ไอ้เหี้ย
ตัวมั่วเลย
โอ้ไอ้สัตว์กูเจอที่เจ็ด
แดนนี่บอก
ตอนแรกพวกหนูได้ที่ห้า
แดนนี่บอกว่าอยู่ที่สองถามแดนนี่เลย
บวยครับผมอยู่
ให้ผมโอนเงินให้
ตัวมั่วไอ้ฮิตก็แดนนี่บอกกูอ่ะแดนนี่บอก
ไอ้นี่อ๋อ
มั่วครับไม่มั่ว
รู้สึกบวยมาตั้งนาน
เพราะผมก็ระดับสูงจริงครับ
สักพักใหญ่ๆแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ครั้งหน้าก็ขอแบบมันกว่านี้นะเอาตรงๆผมอยากเจอแบบ มันๆอ่ะด่าได้เต็มที่เลย ไม่ซีเรียสในเนี้ยเต็มที่เลยครับ บุกใจกันหน่อยมันต้องด่ากันหน่อยไม่ซีเรียสอะไรหรอกเต็มที่เลยแต่ขอมันๆหน่อย
ได้ครับ
ได้ครับ
สนุกมากครับสนุกมาก
แต่พฤษภาที่คนเต็ม40ใช่ไหม
ตอนนี้ น่าจะเต็มครับน่าจะเต็ม
39 38นะ
ถ้าเจอแก๊งใหญ่ต้องออน40ตลอดนะผมบอกไว้ก่อนจำนวนคนสำคัญครับ
ครับลุง ก็ตอนนี้ก็ประมาณ38 39ประมาณ
อืม
อันนี้ผมต้องเอาเงินให้พี่แดงก่อนครับ
ใช่ครับ กระเป๋า589ครับ
มีอะไรแนะนำพวกผมไหมครับ
เฮ้ยเบียร์อะไรได้ดำเขาปะ
รถนะครับรถเปลี่ยนรถนะครับรถผมเห็นขับรถไอ้นี่เทียร่างเยอะครับแต่อาวุธสูงอ่ะ ผมว่ารถสำคัญนะผมคิดว่า
เออจริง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 
ผมเห็นปืนบวก5หลายกระบอกเลยแต่แบบว่า
แล้วก็เรื่องการขับรถด้วยครับอย่างเช่นผมขับเทสลาอีกคนนึงขับเทสลาเหมือนกันยังตามไม่ทันเลยอ่ะต้องฝึกเรื่องรถกันหน่อย เพราะว่าแบบว่าถ้าตัวหรือว่าเรามีปืนบวก5อย่างเงี้ยจังหวะที่เทสเราเจอเพื่อนแล้วอ่ะยังไงก็ต้องช่วยเพื่อนให้ได้ครับถ้าเป็นรถคาร์ดเดียวกันอ่ะ
ลุงครับลุงกระเป๋าอะไรครับ
99 339
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยไม่มึงตะโกนเสียงดังเกินไอ้เหี้ยมึงตะโกนเสียงดังเกินคนเสียงดังเกินไอ้เหี้ยมึงเห็นแก๊งอื่นเขาอยู่เปล่าไอ้สัตว์339ครับ
ไม่ให้ลุงก็ได้ให้ลุงก็ได้เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเลยเว้ยให้เขาเถอะไอ้เหี้ยรอบเนี้ยอ่ะ แต่เวลาหาเรื่องมาให้เล่นอ่ะอย่าโอดดิเวลาเอาเงินเอาอ่ะแต่เวลา
นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกครับคือจังหวะที่แบบสมมติถ้าผมขับเทสลาอย่างเงี้ยผมเจอเทสลาคันข้างหน้าเราก็ต้องแบบป่วนเขาให้ได้มากที่สุดอะ ตอนที่พวกผมตอนที่ JK ส่วนมากนะ JK จะหนีจะตามไม่ทันเพราะว่าเพื่อนเขาจะมาช่วยแต่เนี่ยพวกคุณยังตามไม่ได้เลยก็ต้องฝึกให้ตามรถให้ได้ให้ทันนะครับ อย่างเช่นรถคาร์ดเดียวกันแค่นั้นแหละ เรื่องการขับรถครับ ส่วนทีมเวิร์กก็น่าจะมีกันอยู่แล้วผมว่า team fight มันขึ้นอยู่กับ timing อะครับ เรื่องขับรถผมว่าสำคัญมากๆ
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอให้ขึ้นจักรพรรดิได้นะ ครับผม
ขอบคุณครับ
ให้ลุงอ่ะได้
ไอเลสเอ๋อไอเลสเอ๋อมึงเอ๋อ
ไม่ใช่พี่หยอย